สู่วิถีอสุราตอนที่ 170 ซือหม่าซิน เด็กหนุ่มเฉียวหงผู้นี้ไม่ธรรมดาซูหมิงเดินออกมาจากถ้ำที่ซ่อนอยู่ในผนังหินของหุบเขา หันกลับไปมองแวบหนึ่ง ตรงนี้ยากจะตรวจพบนัก ต่อให้เป็นเขา หากไม่สังเกตอย่างละเอียดก็คงมองไม่ออก หากเขาไม่ใช้เคล็ดวิชาตราประทับ ใช้เพียงดวงตามอง ทุกอย่างจะเหมือนปกติ มีเพียงแสดงเคล็ดวิชาตราประทับเท่านั้น ถึงจะมองเห็นแสงวูบวาบตรงผนังหิน ซูหมิงละสายตากลับ เขาไม่สวมหน้ากากอีกต่อไป แต่ใช้เสื้อคลุมดำปิดส่วนศีรษะเอาไว้ ก่อนเดินออกจากหุบเขาอย่างช้าๆ ขณะเดินอยู่ในแดนลับ ระหว่างทางเขาเห็นผู้คนออกล่าสมบัติเหมือนกับเฉียวต้า พวกเขามักกวาดสายตามองซูหมิง จากนั้นไม่สนใจอีก ไม่มีใครรู้ว่าโม่ซูที่หายตัวไปเมื่อหลายเดือนก่อน จะเดินอยู่ในเหวลึกยามโพร่เพ่ และไม่มีใครรู้ว่าผู้แข็งแกร่งลึกลับขั้นรวมโลหิตสมบูรณ์ที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ฟ้าดินเทวรูปชนะร้างปรากฏเมื่อ2 เดือนก่อนกำลังเดินอยู่ในเหวลึกแห่งนี้ ยามโพร่เพ่ทุกอย่างเหมือนปกติ แสงไฟในเมืองเขาหานสว่างไสวยิ่งนัก ยิ่งใกล้วันคัดเลือกศิษย์สำนักเหมันสวรรค์ เมืองแห่งนี้ยิ่งครึกครื้น ยอดเขาของสามชนเผ่ารอบเมืองเขาหานเงียบสงัด แต่ละเผ่าปิดเขาไม่ต้อนรับผู้มาเยือนทุกคน ต่อให้เป็นผู้แข็งแกร่งขั้นชำระล้าง ก็ต้องหยุดอยู่หน้าสามชนเผ่าขนาดกลางทั้งสาม ดวงตะวันยามโพร่เพ่มองไปแล้วเป็นผืนสีแดงทว่าสีแดงของมันไม่เหมือนเพลิงแผดเผา เป็นเพียงไฟริบหรี่ แผ่นดินใหญ่ถูกยามโพร่เพ่ย้อมสีกำลังค่อยๆมืดสลัวณเผ่าบุรพาสงบ ในช่วงที่ยามโพร่เพ่กำลังจะจากไป ดวงตะวันยังไม่ลาลับขอบฟ้า แขกผู้หนึ่งที่พวกเขารอมานานแสนนานมาเยือน ซูหมิงสวมหน้ากากอีกครั้ง ยืนอยู่ตรงตีนเขาเผ่าบุรพาสงบ ยามนี้สายลมพัดผ่าน พัดเสื้อคลุมดำของเขาจนเกิดเสียงพึบพับ เขายืนอยู่อย่างนั้น มองยอดเขาอย่างสงบนิ่ง นี่เป็นครั้งที่สองแล้ว ที่เขายืนอยู่ตรงนี้ นอกจากระยะห่างเรื่องเวลาแล้ว เทียบกับเมื่อก่อน เขาเหมือนผลัดเปลี่ยนกระดูก ผิดกันราวฟ้าและดิน ก่อนหน้านี้ซูหมิงอยากแสดงให้เห็นว่าเขาคือขั้นชำระล้าง แต่ครั้งนี้ไม่จำเป็น เขายืนอยู่ตรงนั้นก็ไม่มีใครเมินเฉยเขา กลิ่นอายขั้นรวมโลหิตกลับไม่นับว่าอย่างลึกมากนัก มีเพียงผู้แข็งแกร่งขั้นชำระล้างเท่านั้น ที่จะสัมผัสได้ถึงแรงกดดันของขั้นรวมโลหิตสมบูรณ์จากในตัวเขาอย่างชัดเจน ซูหมิงเดินขึ้นบันไดยอดเขาอย่างสงบนิ่ง ในช่วงที่เหยียบเท้าลง แรงต้านมหาศาลพลันกดทับ นี่คือพลังคุ้มครองจากภูเขาหลังจากเผ่าบุรพาสงบปิดเผ่า ห้ามคนนอกเข้ามา พลังดังกล่าวซูหมิงเคยสัมผัสมาแล้ว ยามนี้เจออีกครั้ง กลับสร้างผลกระทบไม่เหมือนกับครั้งแรก หากเขาต้องการก็สามารถเมินเฉยแรงต้านเหล่านี้ได้โดยสิ้นเชิง โม่ซูมาขอพบเจ้าเผ่าบุรพาสงบ ซูหมิงกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบๆมิได้จงใจเพิ่มพลังโลหิตเหมือนกับครั้งแรกให้น้ำเสียงดังกังวาน ตอนนี้เขาเพียงกล่าวอย่างสงบตามธรรมชาติ คำพูดดังกล่าวก็ก้องไปทางยอดเขาเผ่าบุรพาสงบ ถัดจากเสียงของซูหมิง ยอดเขาบุรพาสงบที่เงียบสงัดราวกับพลันตื่นจากการหลับไหล แรงต้านจากภูเขาหายไปในชั่วพริบตา ขณะเดียวกัน มีสายรุ้งลากยาวลงมาจากยอดเขา อีกทั้งในยามนี้ชาวเผ่าบุรพาสงบจำนวนมากรับคำบัญชา พากันลงมาจากยอดเขาอย่างรวดเร็ว ยืนเรียงกันเป็นแถวสองข้าง สีหน้าเคารพนอบน้อม กลายเป็นเส้นทางต้อนรับแขกยาวที่คดเคี้ยว ภายในสายรุ้งมีอยู่ 7-8 คน ผู้นำหน้าสุดคือฟางเซิน เจ้าเผ่าบุรพาสงบ คนที่ติดตามอยู่ด้านหลัง ส่วนใหญ่เป็นคนสนิทในเผ่า และยังมีอีกคน นั่นคือผู้นำนักรบเผ่าบุรพาสงบ คนเหล่านี้มาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าซูหมิงอย่างรวดเร็ว ท่านโม่ แซ่ฟาง รอท่านมาหลายเดือนแล้ว เชิญ ฟางเซินพิจารณาซูหมิงแวบหนึ่ง ไม่นานสีหน้าก็เกิดความยินดี หัวเราะเสียงดัง พลางประสานมือคารวะซูหมิง สีหน้าเขาดูเหมือนเป็นปกติ แต่ในช่วงที่เขามองซูหมิงแวบแรก กลับจิตใจสั่นไหว ในความรู้สึกเขา บุคคลตรงหน้ากับโม่ซูก่อนหน้านี้ต่างกันโดยสิ้นเชิง ตอนแรกเขายังมองไม่เห็นเงื่อนงำอะไรบางอย่างในตัวอีกฝ่าย และเพราะเงื่อนงำเหล่านี้จึงทำให้เขาสงสัยและลองหยั่งเชิง ทว่ายามนี้ซูหมิงกลับเหมือนเหวลึก มองเห็นไม่ชัด ไม่ทะลุปรุโปร่ง กระทั่งหากเขามองอย่างละเอียด พลังโลหิตในร่างกายดุจจะเสียการควบคุม จะไม่ให้เขาตื่นตะลึงได้อย่างไร โดยเฉพาะข่าวลือเหล่านั้นเกี่ยวกับโม่ซู แม้กล่าวว่าในนั้นมีบางส่วนที่เผ่าบุรพาสงบตั้งใจเปิดเผยก็ตาม ทว่าที่เหลือส่วนใหญ่ก็ทำให้เผ่าบุรพาสงบเกิดความสนใจเช่นกัน สังหารเหยียนกวง ต่อกรกับหานเฟยจือ หนานเทียนเคารพ ข่มขวัญเสี่ยวหลุน นามของท่านโม่ตอนนี้สั่นสะเทือนไปทั้งภูเขาหาน ท่านโม่ เชิญ พวกเราขึ้นไปคุยกันบนเขาเถอะ ฟางเซินเผยรอยยิ้มกว้างขึ้น นอกจากฟางเซินแล้ว คนที่ตื่นตะลึงยังมีผู้นำนักรบที่ตามมาด้วย ชายร่างกำยำตัวเตี้ยผู้นี้อยู่ขั้นชำระล้าง ในช่วงที่เขามองซูหมิง สีหน้าพลันเปลี่ยน แอบหยุดชะงักเล็กน้อย ทำเอาเขาดวงตาเบิกกว้างทันใด ในความคิดเขา เขาสัมผัสไม่ได้ถึงเส้นเลือดในตัวซูหมิง นี่เป็นแค่เรื่องรอง จุดสำคัญที่สุดคือ เขาสัมผัสได้ถึงแรงกดดันที่ไม่อาจบรรยายจากตัวซูหมิง ความรู้สึกนี้ไม่มีตอนพบซูหมิงครั้งแรก ท่านโม่มาเยือน ถือเป็นเรื่องใหญ่สำหรับบูรพาสงบ เชิญ ผู้นำนักรบสูดลมหายใจเข้าลึก ท่าทางต่างจากตอนแรก อมยิ้มประสานมือคารวะซูหมิง ไม่ต้องขึ้นเขา ซูหมิงประสานมือคารวะ ตอบซางเฟินกับผู้นำนักรบ พร้อมกล่าวเรียบๆแซ่โม่มานี่ นอกจากเพื่อคืนฐานะแขกพิเศษแล้ว ยังมีอีก3เรื่อง หวังว่าสหายฟางจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ฟางเซินได้ยินซูหมิงกล่าว สีหน้าก็พลันจริงจัง สหายโม่ยังไม่ต้องรีบคืนฐานะแขกพิเศษหรอก ถ้ามีเรื่องอะไรเชิญกล่าวมาก่อน ขอบคุณมาก ซูหมิงพยักหน้า เขาไม่กล่าวถึงอันตรายที่พบใต้ภูเขาหาน เพราะเขาเป็นคนร้องขอเข้าไปเอง ไม่เกี่ยวกับคนอื่น เรื่องแรกเกิดเรื่องในภูเขาหานทำให้แซ่โม่หากิ่งไม้เสียงสวรรค์ไม่พบ แต่คิดว่าสหายฟางน่าจะได้มาบ้าง มอบมันให้ข้า หลังจากเตรียมการเสร็จแล้ว ข้าจะรักษาอาการบาดเจ็บของฟางมู่ให้เร็วที่สุด ฟางเซินไม่ต้องขบคิด พยักหน้ารับทันที แซ่ฟางได้กิ่งไม้เสียงสวรรค์มาแล้ว เดิมทีก็เตรียมไว้เพื่อสหายโม่ เรื่องของบุตรชายข้าต้องรบกวนสหายโม่แล้ว ข้าจะบอกให้คนไปนำมาทันที เชิญสหายโม่พูดเรื่องที่สองต่อ ขนาดฟางเซินกล่าว เขาหันกลับไปมองชาวเผ่าข้างกายแวบหนึ่ง ชาวเผ่าคนนั้นขานรับด้วยความเคารพ ก่อนกลับขึ้นเขาไปอย่างรวดเร็ว เรื่องสองแซ่โม่อยากดูแผนที่ดินแดนอรุณใต้ของเผ่าท่าน ซูหมิงกล่าวเนิบนาบ ฟางเซินเงียบไม่ตอบกลับในทันที แต่ขมวดคิ้วลังเลครู่หนึ่ง แล้วจึงมองซูหมิง สหายโม่สำหรับทุกเผ่า แผนที่เป็นสิ่งสำคัญมาก แผนที่หนึ่งแผ่นจำเป็นต้องใช้เวลาและความอุตสาหะของชาวเผ่าหลายยุคหลายสมัย กว่าจะค่อยๆร่างออกมาได้ เรื่องนี้ก็ต้องปรึกษากับเจ้าหมานก่อน ซูหมิงไม่กล่าวสิ่งใด แต่มองฟางเซินอย่างสงบนิ่ง ดวงตาเขาไม่มีระลอกคลื่นอารมณ์ แม้ในแววตาไม่มีความหมายแฝงอย่างลึกมากนักทว่าฟางเซินเป็นเจ้าเผ่าบุรพาสงบ จะไปดูหยาบกร้านเหมือนภายนอกได้อย่างไร ตั้งแต่ซูเหมิงรู้จักกับฟางมู่จนถึงตอนนี้ เขาได้ดำเนินแผนการมาทีละก้าว นอกจากเกิดความรู้สึกดีกับฟางมู่เล็กน้อยแล้ว เป้าหมายหลักคือเพื่อใกล้ชิดกับเผ่าบุรพาสงบ และแทรกซึมเข้ามาในเมืองเขาหาน แต่ท้ายที่สุดแล้ว แผนการทุกอย่างก็เพื่อแผนที่ ซูหมิงไม่ได้ใช้การรักษาฟางมู่มาเป็นการบังคับ เรื่องนี้ฟางเซินทราบดี และด้วยเหตุนี้บางเรื่องเขาจึงปฏิเสธไม่ได้ การคบหาคนมารยาทยังคงเป็นสิ่งสำคัญ ซูหมิงรักษาอาการบาดเจ็บของฟางมู่ ฟางเซินก็หาสมุนไพรมาให้ซูหมิง แม้จะบอกว่าเป็นการแลกเปลี่ยนก็ตาม ทว่าความจริงแล้วมันคือน้ำใจคน ฟางเซินทราบว่าตอนนี้ตนเป็นหนี้น้ำใจอยู่ ขณะเดียวกันเขาก็ทราบว่าโม่ซูตรงหน้ากล้ากล่าวถึงความต้องการที่สองนี้ เห็นได้ชัดว่านอกจากบอกให้เขาตอบแทนน้ำใจแล้ว ยังเป็นการยืนยันว่าจะรักษาอาการบาดเจ็บของฟางมู่ได้อย่างแน่นอน ได้แซ่ฟางจะไม่มากความ เรื่องแผนที่ต่อให้เจ้าหมานไม่ยอม ข้าก็จะนำมาให้ท่าน ฟางเซินพลันกล่าว ขอบคุณมาก ซูหมิงประสานมือคารวะฟางเซิน ในช่วงเงยหน้าขึ้นก็กล่าวต่อเรียบๆ เรื่องสามข้าอยากขอพบหาชางจือ สองเรื่องแรกแซ่ฟางรับประกันได้ แต่เรื่องที่สามแซ่ฟางจะกำหนดเองไม่ได้ แต่ข้าจะไปบอกกับนางให้นางเป็นคนตัดสินใจเอง ฟางเซินมองซูหมิงพลางกล่าวอย่างช้าๆ ได้ ซูหมิงภายใต้หน้ากาก คนอื่นมองไม่เห็นสีหน้าของเขา เห็นได้เพียงดวงตาสงบนิ่งตลอดเวลา เงียบสงบเหมือนผืนน้ำ หลังจากซูหมิงส่งตราแขกพิเศษบุรพาสงบคืนฟางเซิน เขาก็พยักหน้าบอกเป็นในกับผู้นำรำรบข้างกาย ก่อนหมุนตัวเดินลงบันได แล้วนั่งขัดสมาธิรออย่างเงียบๆ เรื่องเวลาในการรักษาบุตรชายข้า และก็ข้าจะไปพบท่านได้อย่างไร ฟางเซินลังเลครู่หนึ่งจึงถาม ภายใน3 เดือน ส่วนจะพบข้าได้อย่างไร ต่อให้ท่านหาข้าไม่พบ แต่หาชางจือจะหาพบ ซูหมิงกล่าวเสียงเบา อ๋อ ฟางเซินแววตาเป็นประกาย ใบหน้าเผยรอยยิ้ม ประสานมือคารวะซูหมิง สหายโม่มีความมั่นใจเช่นนี้ แซ่ฟางก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้า ขณะกล่าวเขาหมุนตัวกลับและทะยานขึ้นยอดเขาพร้อมกับผู้ติดตาม ผู้นำนักรบมองซูหมิงแวบหนึ่ง เกิดความลังเลในใจ หลังจากทุกคนกลับขึ้นไปแล้ว เขาเงียบงันไปชั่วครู่ ก่อนหมุนตัวเตรียมกลับขึ้นเขาเช่นกัน ท่านผู้นำนักรบมีเรื่องอันใด เชิญพูดให้กระจ่าง ซูหมิงลืมตามองผู้นำนักรบ สหายโม่ ท่านรู้จักซือหม่าซินหรือไม่ ซือหม่าซิน เขาเป็นใคร ซูหมิงส่ายศีรษะ ผู้นำนักรบถอนหายใจเบาๆ ในตาฉายแววผิดหวังเล็กน้อย เขากับสหายโม่เหมือนกันมากในด้านความรู้สึก หากภายหลังสหายโม่มีโอกาสพบเขา รบกวนฝากบอกเขาด้วยว่าเป่ยซีแห่งเผ่าบุรพาสงบถึงขั้นชำระล้างแล้ว ขอให้เขากลับมา ขอบคุณมาก ผู้นำนักรบคำนับซูหมิงก่อนหมุนตัวจากไป เงาแผ่นหลังของเขาดูซึมเศร้าเล็กน้อย ค่อยๆหายลับไปจากสายตาของซูหมิง ซือหม่าซินเหมือนข้ามากอย่างนั้นหรือ ซูหมิงขมวดคิ้ว เขารอไม่นานนักบนยอดเขาบุรพาสงบก็มีคนลงมา เป็นชายวัยกลางคน ร่างกำยำ สีหน้าเขาดูนอบน้อม วางกล่องปักดิ้นงดงามสองใบตรงหน้าซูหมิง ก่อนโค้งคำนับแล้วจากไป แววตาซูหมิงมีความเฝ้าปรารถนาซ่อนอยู่อย่างลึก เขาก้มหน้ามองกล่องสองใบตรงหน้า เขาทราบว่าหนึ่งในนั้นมีแผนที่อยู่ ตอนที่ 171 อีกคำสัญญา ซูหมิงหลับตา พยายามทำใจให้สงบ เปิดกล่องแรก มีกลิ่นหอมสมุนไพรเข้มข้นโชยกระทบใบหน้า ทว่าช่วงที่ได้กลิ่น เขาราวกับได้ยินเสียงบทเพลง ไม่ทราบว่าบรรเลงอย่างไร เสียงบทเพลงลอยวนรอบกายไพเราะงดงาม ทำให้ผู้ฟังอดนึกว่ามันคือบทเพลงสวรรค์ไม่ได้ ผ่านไปนาน ซูหมิงมองกล่องปักดิ้นใบนั้น ภายในมีสมุนไพร3ต้น ลักษณะของมันแปลกยิ่งนัก เหมือนกับกิ่งไม้ ทว่าด้านบนกลับมีรูเล็กๆจำนวนหนึ่ง ส่วนเสียงบทเพลงไพเราะก็มิใช่ความรู้สึกร้อน แต่เป็นสายลมพัดผ่านรูบนสมุนไพรเหล่านั้นจนเกิดเสียง กิ่งไม้เสียงสวรรค์ ซูหมิงตบมือขวาลงบนพื้น กิ่งไม้เสียงสวรรค์3ต้น พร้อมกับกล่องพลันหายไปในมือของซูหมิง อยู่ในถุงเก็บวัตถุ ซูหมิงมองกล่องใบที่สอง ลมหายใจกระชันถี่เล็กน้อย แม้ทราบอยู่แล้วว่าแผนที่ในกล่องนั้นอาจไม่สมบูรณ์ก็ตาม ทว่านั่นก็เป็นความหวัง เขาวางมือบนกล่องอย่างช้าๆ ขณะกำลังเปิด หากท่านเปิดก็ต้องรักษาฟางมู่ให้ได้ เสียงอ่อนนุ่มดังมาจากข้างซูหมิง ทั้งยังมีกลิ่นหอมเบาๆ กลิ่นหอมนี้แม้กล่าวว่ามาทีหลังกลิ่นหอมสมุนไพรของกิ่งไม้เสียงสวรรค์ กลับมอบความรู้สึกที่ต่างกัน กลิ่นหอมสมุนไพรเหมือนเก่าแก่ ส่วนกลิ่นหอมนี้เหมือนความฝัน ซูหมิงมีสีหน้าเรียบเฉย เขาสัมผัสการมาถึงของหานชานจือได้ก่อนหน้านี้แล้วมิได้หยุดชะงักเพราะคำพูดของนาง เขาเปิดกล่องใบนั้นพบว่ามีหนังสัตว์วางพับอยู่หนึ่งผืน ซูหมิงมองหนังสัตว์ผืนนั้นด้วยแววตาซับซ้อน พลันเกิดความรู้สึกไม่กล้ามองเล็กน้อย เขากลัวว่าสิ่งที่เห็นกับสิ่งที่คิดจะต่างกัน เขากลัวว่าโลกใบนี้ไม่มีภูเขาทมิฬ หานชางจือเดินมาอยู่หน้าซูหมิง นั่งขัดสมาธิลง มองชายสวมหน้ากากตรงหน้า นางเห็นความซับซ้อนในแววตาของซูหมิงที่เขาไม่ได้ปิดซ่อนเอาไว้ ทั้งสองคนเงียบอยู่ชั่วครู่ ซูหมิงหยิบแผนที่ในกล่องขึ้นมา แล้วเพ่งสายตามอง ผิดหวังหรือ หานชางจือกล่าวเบาๆ น้ำเสียงนุ่มนวลทำให้ผู้ฟังเกิดความรู้สึกอธิบายไม่ถูก คนอย่างเช่นนาง ภายนอกดูงดงามเบาบางน่าหลงไหลทว่าภายในกลับแข็งแกร่งกว่าบุรุษ ซูหมิงมองแผนที่ตรงหน้า มันวาดเอาไว้อย่างละเอียด ไม่ใช่มีเพียงภูมิประเทศใกล้เคียงภูเขาหานเท่านั้น กระทั่งบริเวณรอบทิศยังมีวาดเอาไว้ จากในแผนที่จะเห็นได้ว่าแดนอรุณใต้กว้างใหญ่ยิ่งนัก เพียงแต่ว่าแม้มันวาดอย่างละเอียดทว่ากลับไม่ใช่สิ่งที่ซูหมิงต้องการ เขาหลับตาเงียบขรึม ความจริงแล้วเขาทราบดีว่าแผนที่อย่างที่เขาต้องการมิใช่สิ่งที่เผ่าขนาดกลางจะมอบให้ได้ แต่รู้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง ความหวังก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เล็กน้อย ยามนี้จิตใจเขาเหมือนกับสายตาซับซ้อนเมื่อครู่ เขาหวังว่าจะได้เห็นแผนที่อย่างที่เขาต้องการทว่าลึกๆแล้วก็ไม่อยากเห็น ความซับซ้อนเช่นนี้มาจากความสับสนที่ซ่อนอยู่ในก้นบึ้งหัวใจเขา สิ่งที่ท่านได้แค่ดูเท่านั้น ห้ามนำไป หานชานจือมองแววตาซูหมิง เกิดความรู้สึกสงสาร นางกล่าวเสียงเบา ข้าทราบ ซูหมิงลืมตาไม่มองหานชางจือ แต่มองทอดไปไกล เขาไม่รู้ว่าท่าทางของเขาในยามนี้ ในสายตาของหานชางจือ นางเห็นความโดดเดี่ยว เจ้าเคยบอกว่า ตอนที่ข้านึกอะไรบางอย่างได้ ให้มาหาเจ้า ซูหมิงกล่าวพึมพำ ใช่ หานชานจือกล่าวเบาๆ จากนั้นก็เงียบอีกครั้ง ครั้งนี้ค่อนข้างนาน ท้องฟ้ามืดลง มีแสงจันทร์สาดส่อง รอบดวงจันทร์มีดาวโอบล้อมเปล่งประกายระยิบระยับ สายลมพัดผ่านผืนดิน เส้นผมดำของหานชานจือปลิวไสว ภายใต้แสงจันทร์ทำให้นางดูงดงามไปอีกแบบ เจ้าเห็นอะไร ซูหมิงทำลายความเงียบ กล่าวเบาๆ หานชางจือไม่กล่าว แต่กัดริมฝีปากมองซูหมิง แววตาเป็นประกายน่าหลงไหล มองซูหมิงอยู่นาน เหมือนกำลังตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ท่านสัญญากับข้าได้หรือไม่ ในช่วงที่คำว่าสัญญาหลุดจากปากนาง จิตใจซูหมิงสั่นไหว ความสั่นไหวดังกล่าวไม่อาจควบคุมได้ด้วยความเย็นชาของเขา เป็นส่วนที่ซ่อนอยู่ลึกยิ่งกว่าในจิตใจ เพราะบางเรื่องและบางคำพูด ไปกระตุ้นจนเกิดความเจ็บปวด ยามนี้บาดแผลถูกกระตุ้นอีกครั้ง กลายเป็นความเจ็บปวด ประดุจน้ำหลากอบอวลในร่างกายและจิตวิญญาณของเขา แม้ดูเหมือนปกติทว่าทุกอย่างในใจผู้อื่นมองไม่เห็น เพียงแต่หานชานจือไม่ทราบ ด้วยลางสังหรณ์ของเพศหญิง นางกลับพบว่าโม่ซูตรงหน้า นอกจากความรู้สึกโดดเดี่ยวแล้ว ยังมีความเจ็บปวดที่ไม่อาจอธิบาย ท่าน หานชานจือเหม่อลอย นางเป็นคนฉลาด แทบจะคาดเดาได้ทันที ว่าในคำพูดของตน อาจมีบางคำพูดเป็นบ่อเกิดความเจ็บปวดของโม่ซู สัญญาหรือ หานชานจือไม่กล่าว สัญญา เกิดความเจ็บปวดในใจซูหมิง ตัวเขาสั่นเทา ความเศร้าโศกพรั่งพรู ไม่อาจควบคุม คำนี้มีความหมายแฝงพิเศษกับเขา เคยมีเด็กสาวคนหนึ่ง ยืนอยู่ท่ามกลางหิมะ อมยิ้มมองเขา หากพวกเราเดินอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ จะเดินไปจนถึงวันที่เส้นผมขาวเลยหรือไม่ เคยมีเด็กสาวคนหนึ่งกอดอยู่บนหลังเขา ทั้งสองคนหัวใจเต้นแรงพร้อมกัน ใบหน้าที่ซุกอยู่ตรงหลังเขา แดงอย่างโคยเขิน ไปเดินเล่นกับข้าได้หรือไม่ เคยมีเด็กสาวคนหนึ่ง ยืนกัดริมฝีปากอยู่ตรงนั้น ดวงตางดงามเป็นประกาย มีเสน่ห์กำลังปัดหิมะบนเสื้อให้เขา ซูหมิง สัญญานะ ข้าจะรอเจ้า นี่เป็นคำสัญญาทว่าซูหมิงไม่ได้ทำตามสัญญานั้น ใกล้จะ5 ปีแล้ว บางทีอาจไม่ใช่แค่5 ปี ซูหมิงเจ็บปวดยิ่งกว่าเดิม เต็มไปด้วยความขมขื่น ความเจ็บปวดบนโลกใบนี้มีมากมาย บางทีเขาอาจไม่ใช่คนที่เจ็บปวดมากที่สุด แต่หากความเจ็บปวดมากที่สุด คือความเป็นและความตาย คือเครื่องกลั้นกาลเวลาไร้ที่สิ้นสุด เช่นนั้น ความเจ็บปวดของซูหมิง ก็ไม่ทราบว่าคือความเป็นและความตาย หรือเป็นเครื่องกั้นเวลาหรือไม่ บาดแผลนี้ทวีคูณด้วยความสับสน จนไปถึงความเจ็บปวด ขอโทษ หานชานจือกัดริมฝีปากก่อนกล่าวเบาๆ นางไม่เข้าใจบาดแผลของซูหมิง ทว่ากลับสัมผัสได้ถึงความเศร้าของคนตรงหน้า สัญญาอะไร ซูหมิงกล่าวด้วยเสียงแหบพร่าน มองหานชานจือตรงหน้า มองเส้นผมดำปลิวไสว บดบังใบหน้าของนาง ระหว่างนั้นเขาเหมือนเห็นไปหลิง เวลาต่างกัน สถานที่ต่างกัน คนต่างกัน ทว่าคำพูดเหมือนกัน สัญญา ช่วยข้าสังหารซือหม่าซิน แล้วข้าจะบอกทุกอย่างที่ข้าเห็น หางชานจือกล่าวเสียงเบา ในช่วงที่พูดชื่อซือหม่าซิน นางพลันลมหายใจกระชั้นถี่ กำหมัดแน่น ซือหม่าซินเป็นใคร ซูหมิงสังเกตเห็นท่าทางเล็กน้อยเหล่านี้ คนที่มีพรสวรรค์สูงสุดในประวัติศาสตร์สำนักเหมันสวรรค์ เขาได้ยินเสียงคำรามวิญญาณของเทพหมานรุ่นสองในวันสร้างบรรพกาลได้รับขนานนามว่าเป็นหนึ่งในคนที่มีโอกาสเป็นเทพหมานรุ่นสี่มากที่สุด และเป็นศิษย์พี่ของข้า และเป็นเขาที่ทำร้ายฟางมู่ หานชานจือก้มหน้ากล่าวเสียงเบา ซูหมิงมองหานชานจืออย่างสงบนิ่ง ไม่กล่าวสิ่งใด ข้ารู้ว่าท่านสงสัยว่าด้วยขั้นพลังกับฐานะของซือหม่าซิน เหตุใดต้องทำร้ายฟางมู่ หานชานจือเงยหน้า แสงจันทร์กระทบใบหน้า แม้ไม่งดงามหยดย้อยทว่ากลับทำให้จิตใจสั่นไหว เพียงแต่นั่นไม่นับรวมซูหมิง พูดต่อ ซูหมิงเงยหน้ามองดวงจันทร์บนท้องฟ้า ท่านเคยได้ยินเรื่องยอดวิชาเมล็ดพันธุ์หมานไร้ใจหรือไม่ เคล็ดวิชานี้สร้างโดยเทพหมานรุ่นสอง และซือหม่าซินก็ฝึกฝนเคล็ดวิชานี้ ตั้งแต่สร้างโดยเทพหมานรุ่นสอง เผ่าหมานรุ่นหลังๆ ล้วนไม่มีใครสามารถฝึกฝนมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ นั่นคือไม่อาจฝึกฝนจนไร้หัวใจ และด้วยเหตุนี้จึงล้มเหลว หากฝึกถึงขั้นสมบูรณ์ พลังจากเมล็ดพันธุ์หมานทั้งหมดจะส่งมอบให้เขา เทพหมานรุ่นสองเองก็ใช้เคล็ดวิชานี้สร้างรากแยกเทพหมานของตัวเองในต่างแดน ซือหม่าซินมีพรสวรรค์น่าตกตะลึงอย่างแท้จริง เดิมทีเขาเป็นคนโอบอ้อมอารี จึงเลือกใช้ทางอื่น ปลูกความรักลงในหัวใจ จากนั้นสลายเมล็ดพันธุ์หมาน แยกความรักออก เพราะไม่มีความรักเลยไม่มีหัวใจ ตอนฟางมู่เกิด เจ้าหมานเคยตรวจสอบคุณสมบัติของเขา จึงได้ทราบว่าเขาคือความหวังของเผ่าบุรพาสงบ ตอนนั้นซือหม่าซินเป็นทูตจากสำนักเหมันสวรรค์ มารับศิษย์ที่เมืองเขาหาน ฟางมู่กลายเป็นเมล็ดพันธุ์หมานของเขา และข้าเป็นคนที่เขาปลูกความรัก หานชางจือกล่าวอย่างสงบนิ่ง ราวกับเรื่องที่กล่าวไม่ใช่เรื่องของตัวเอง ทว่ายิ่งนางสงบนิ่ง ซูหมิงยิ่งสัมผัสได้ถึงความแค้นในใจนาง ฟางมู่ไม่ได้บาดเจ็บ เขาเป็นเมล็ดพันธุ์หมานของซือหม่าซิน หากท่านจะรักษาเขาให้หายจริงๆ ก็จำเป็นต้องล่วงเกินซือหม่าซิน ซูหมิงเงียบขรึมมองหานชางจือ เขาไม่เชื่อคำพูดทั้งหมดของนาง ฟางมู่เป็นความหวังของเผ่าบุรพาสงบ แล้วเหตุใดจึงปล่อยให้เกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้น เผ่าบุรพาสงบไม่ห้ามเลยหรือ ห้ามได้หรือ แม้แต่พี่ชายข้าที่เป็นเจ้าเผ่ายังไม่รู้เรื่องนี้ คิดว่าฟางมู่แค่บาดเจ็บ คนที่รู้เรื่องนี้ในเผ่าบุรพาสงบ นอกจากข้าแล้วก็มีเจ้าหมาน เขาไม่เข้าไปห้าม และต่อให้พี่ชายข้ารู้ความจริง ก็ทำได้แค่เงียบ เมล็ดพันธุ์หมานของซือหม่าซินมีเยอะมาก คนที่เป็นเมล็ดพันธุ์ของเขา เป็นตัวแทนพลังของเทพหมานรุ่นสี่ในอนาคต ในความคิดของคนส่วนใหญ่แล้ว มันคือเกียรติยศ กระทั่งข้ายังไม่รู้เลยว่าหากฟางมู่รู้ความจริงแล้ว เขาจะคิดว่านี่เป็นเกียรติยศหรือไม่ แต่ข้าไม่คิดเช่นนั้น หานชานจือเงยหน้า ดวงตางามมองซูหมิง ท่านเองก็คิดเหมือนกับข้าใช่หรือไม่ ซูหมิงไม่กล่าว ไม่ใช่แค่เรื่องเมล็ดพันธุ์หมานคือเกียรติยศ ยังมีเรื่องคนที่ปลูกความรักเหมือนกับข้าอีก แทบทุกคนคิดว่านั่นคือเกียรติยศ ชาวเผ่าหมานไม่เหมือนกับยุคสมัยเทพหมานรุ่นหนึ่งแล้ว เทพหมานรุ่นสองนำพาเผ่าหมานให้ตกต่ำลง เผ่าหมานกำลังป่วย ทุกคนกำลังหลับสนิท ทุกคนคิดว่าการสละชีพคือเกียรติยศ คิดว่าการเป็นทาสคือเกียรติยศ หานเฟยจือหลีกหนีไม่พ้นชะตานี้เหมือนกัน หานชานจือมีน้ำเสียงกระชัน ซูหมิงมองนาง คำพูดของสตรีตรงหน้าทำให้เขาคิดว่านางแปลกไปเล็กน้อย ข้าจะเชื่อเจ้าได้อย่างไร ผ่านไปนาน ซูหมิงกล่าวขึ้นช้าๆ หานชานจือเงียบไปชั่วครู่ ใบหน้าแดง มองซูหมิงแวบหนึ่ง พลันกัดฟันงาม